นี้เรามาขูดหวยด้วยกันกับซออูนะครับ อันนี้เราซื้อหวยขูดมา เห็นคนไทยเขาถูก 2,000 ล้านวอนเนี่ยครับ นี่เราซื้อใบนี้ก็คือ 2,000 วอนนะครับ 2,000 วอน เราซื้อมา 5,000 วอน 2,000 วอน แล้วก็ 1,000 วอน มาขูดกับน้องซออุนนะครับ นี่เหรียญ5 บาทไทยเราเนี่ยมาขูดครับนี่เดี๋ยวพ่อให้ซออุนอันหนึ่งนะ นี่นะ เดี๋ยวผมจะพาขูดที่ร้านเนี่ยครับนี่ครับ มาลุ้นกันใกล้ๆเลย เดี๋ยวแป๊บนึง ใกล้เลยครับนี่ แป๊บนึงนะนี่นะครับ มันต้องได้เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวจะลุ้นให้ดู แป๊บนึง ดูไม่เหมือนกันเลยเห็นไหมอันนี้คือไม่ได้นะ เราต้องลุ้นให้มันเหมือนกันก่อน นี่ให้มันเหมือนกันนะครับ มันไม่เหมือนก็คือไม่ได้ ไม่ต้องไปดูเงินนะครับ ก็คือไม่เนี่ยก็คือไม่ได้เหมือนกัน อุ้ยเฮ้ยมีครับ มีถูกหวย มีครับมี รอบนี้ถูกว่ะ ถูกว่ะ รอบนี้ถูกครับ นี่ถูก เพราะว่ามันจะมีถูกแค่อันเดียวนะนี่คืออันนี้คือเหมือนกันนะครับนี่ เห็นไหมมันมีเหมือนกันถูกครับ รอบนี้ถูกแน่นอน นี่ แต่เราไม่รู้นะว่าเงินเท่าไหร่ แต่ว่ารอบนี้ถูกแน่นอน ขอให้เป็น2,000 ล้านวอนครับ 2,000 ล้านวอนนะนี่มาลุ้นกันใบนี้นะต่อไปครับนี่มาขูดอีก นี่ หนึ่งใบต่อไป ใบต่อไปนะครับนี่มาขูดโอ้ย กล้องตก ไม่ต้องโอ้ย กล้องตก นะครับใบอ้าวกล้องมันหนักหรือไงเนี่ย ตกเนี่ยเรามาลุ้นครับใบต่อไปนะครับ มาลุ้นกันเลย นะครับ นี่ลุ้นกันเลยครับใบต่อไปขูด แต่เมื่อกี้มีแล้วนะ ขูดอีกไหม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย ไม่ถูก เฮ้ยอันนี้ไม่ใช่ไม่ได้ครับ อันนี้ก็ไม่ได้ ถูกอันเดียวหอยถูกใบเดียว ถูกใบเดียว แล้วมันจะมาเปิดเงินนะอันที่ไม่ถูกมันจะมีเนี่ยมันจะมีเงินให้เดี๋ยวผมจะมาเปิดให้ดู ผมจะมาเปิดเงินให้ดูนี่มันจะมีเงินบอกนะ นี่ที่ไม่ถูกอันนี้นี่มันจะเห็นไหม เนี่ยเดี๋ยวขูดออกให้หมดก่อนนะขูดออกให้หมดก่อนครับ นี่คือไม่ถูกนะ นี่คือไม่ถูกนะไม่ต้องลุ้นนะ คือไม่ถูก ไม่ถูกอันหนึ่งก็แหละซื้อมา5,000ยังไงก็ได้คืนทุนนะมั้ง อาจจะได้2,000 ล้านวอนก็ได้นะ ใครจะเป็นแน่นี่ครับนี่มันก็จะมี นี่ 1,000 ล้านวอนเห็นไหมดูมันจะมีนะครับเห็นไหม1,000 ล้านวอน
เปื่อยหมดแล้วนะ
10 ล้านวอน4,000 วอน100 ล้านวอน
ใช่เลยกิน
100 ล้านวอนเห็นไหม
หวยขูด
อันนี้ก็ พันล้าน100 ล้าน 4,000 20,000 20,000ก็มี มาดูอันนี้ครับมาดู อันนี้ตัวเลขลุ้นตัวเลขตัวอื่นก่อนนะครับมันมีถูกอันหนึ่ง อันนี้เท่าไหร่ อีก20,000อันนี้20,000ออกไปนะโอ้ดียังดียังดี20,000ขอให้มันออกจะได้นะ อันนี้มาเอาอะไรขอให้มันออกเลขน้อยๆ เอาเลขน้อยๆอันนี้ เท่าไหร่10 ล้านวอน10 ล้านวอน นะมันไม่ใช่แล้วขอให้มันออก1,000 วอน1,000 วอน อู้ไม่ได้แล้วแหละอันนี้1,000 วอนออกแล้ว อันนี้เท่าไหร่เนี่ย1,000 ล้านวอนออกแล้วครับไม่ได้แล้ว เหลือ100 ล้านวอนอยู่นะ100 ล้านวอนอย่าเพิ่งออกนะ เอ้ามีสิทธิ์ครับทีนี้100 ล้านวอนยังไม่ออกนะ อันนี้นะเห็นไหมเนี่ยมันจะมีอย่างนี้ใช่ไหม100 ล้านวอนยังไม่ออกนะเห็นไหม เห็นไหมเห็นไหมเนี่ยเห็นไหมอันนี้เห็นไหมมันมีหลายที่มันมีพันล้านอะไรใช่ไหมนี่ดูนี่4,000 20,000ออกหมดแล้วเนี่ย อันเนี้ยเหลืออันนี้เหลืออันนี้สุดท้าย โอ้ย100 ล้านวอนอยู่ตรงนี้100 ล้านวอนอยู่ตรงนี้ครับไม่ได้แล้วเพราะมันออกไปแล้ว อันนี้ไม่รู้เท่าไหร่เนี่ยลุ้นเลยโอ้2,000 วอน ได้2,000 วอนครับนี่ มันคู่กันมันถูกเนี่ยได้2,000 วอน นี่โอ้ยว่าแล้วมันไม่ได้อุ้ย อุ้ย ดูนี่ครับ ดูนี่ซาอุนกินหมดเลย อุนกิ
โอ้ทำไมมันกินกระดาษอย่างนั้นล่ะ
นกระดาษหมดเลยเนี่ย มันจะถูกหรือเปล่าเนี่ย โอ้ซาอุนกินกระดาษหมดเลยดูดิ กินกระดาษหมดเลยเห็นไหม ร้องเลย เอาเนี่ยเอาเนี่ยเอาเนี่ยเนี่ย
กินกระดาษอย่างนั้นเหรอ
ไม่ได้นมก็ไม่มีจับไว้ก่อนจับไว้ก่อนจับไว้ก่อนหอยมันอยากกินนมหรือเปล่าเนี่ย
เดี๋ยวให้เห็น
พวกขูดหวยอยู่แล้วแป๊บนึงผมขูดหวยตัวนี้นะครับซาอุนเอาไปกินหมดแล้วอันนี้จะเป็นหวยตัวเลขนะครับเดี๋ยวขูดให้ดู อันนี้มันจะเป็นตัวเลขนะให้มันถูกตรงกับตัวเลขที่ออกนะ ไม่ได้เท่าไหร่ไม่รู้ เลข7มันต้องได้เลข7นะ9ไม่มีเลข7ก็คือไม่ได้ ว่าไม่ได้อะไรอันนี้มันเปื่อยไปแล้ว โอ้ได้1,000 วอนหอย
อืม ไม่เปลืองหรอก
มันเปื่อยแล้วหอย
เห็นไหมล่ะ
มันได้ไหมจะแลกได้ไหมเนี่ย
จะแลกหรือเปล่านะพี่โอมก็เปื่อยเลย พันวอน
นี่ครับได้อยู่ อินชอนวอนนี่ได้อยู่ซาอุนถูกนะ นี่ครับซาอุนถูกด้วย ได้อยู่มั้งได้2ใบหอย ซื้อมา5,000ถูกไป2ใบ นี่ ถูกไป2ใบครับคลิปนี้ก็อันนี้นะนี่ดูซาอุนกินไปซะเปื่อยเลย ต้องหอยไปเก็บ
ไม่คืนนะ
นะ ถูกเฉยเลย ซาอุน
กี่พัน
แค่ถูก3,000เสียกำไร
ขาดทุน
ถูก3,000ขาดทุนไป2,000นะครับซาอุนถูกนี่วันที่ถูก ขาดทุนจ้อย
อืม
ไปแล้วครับคลิปนี้เท่านี้แหละคลิปยาวหน่อยครับบ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปหน้านะ